กราบสวัสดีมิตรรัก ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่ก็เข้าป่าอีกแล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มากับคุณวิลวันอีกแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้พักกลางวัน มาหากินอีกแล้ว นี่ครับ วันนี้ก็มาหาหน่อไร่นะครับ มางัดหน่อนะครับ นี่คุณ ป้าลา ไม่ได้เอาเสียมมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มากันหลายคน 1 2 3 4 5 6 คนนะครับ ตอนนี้ คุณน้าของเรา นี่ครับได้มาแล้วส่วนหนึ่ง หน่อไร่นะครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ครับ สวยๆครับสวยๆ ตรงนี้ก็ค่อนข้างรกนะครับ นี่นะครับ ลักษณะพื้นที่ค่อนข้างรกนะครับ มีหนามด้วยนะครับ โอ้ยบ่อย นี่ครับหน่อไร่สวยๆจัดไป นี่ครับดูผลงานของ รถไถเด้อนี่เราแบบเปิดอะไรเลย โอเค นี่ครับผลงานของไอ้ระ โอ้โหมีมดดำ มดงามนะครับ นี่ชอบกันนะ ลุยกันต่อครับ มอโป ได้ก่อน ได้หยา <laughs> โอ้โห หมอโป เชี่ยโม่นะครับ มาเดินเล่นเฉยๆ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกคนนะครับ ว่าได้ หน่อไม้หรือเปล่า น่าจะอยู่ตรง ด้านล่างนะครับ โอ้โห นี่ครับตรงนี้ก็มีครับผม หน่อไร่ ช่วงนี้ก็หน่อเริ่มออกกัน เริ่มจะเยอะแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โห
อีเลมาละ
สวยมาก
อี
มาเราเริ่มจอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไล่จะเฉียวว่าที่
พอเราเนี่ย
นี่นั่นเพื่อนแท้
โอเคครับผม เสด็จแม่ของเรานะครับ นี่ ผลงาน หน่อไร่ โอ้โห เยอะ เยอะเลยครับ นี่ครับโอ้โหสีเหลืองแบบนี้นะครับ หวานนะครับเป็นหน่อที่ ยัง ไม่ได้โผล่ออกมาบนดินนะครับ โผล่ออกมาด้านนอกก็จะหวานกว่า หน่อที่โผล่ออกมาแล้วนะครับพ้นมา จากใต้ดินอย่ามัวรีบละมอนตะกุ
นี่
อี
นี่เลยนะ
เรียบร้อยดีป่ะดีป่ะ
ก็เทียบพอ ปุย ไม่ใช่นะ
เรื่องนี้คนเราดู
คืออะไรเนี่ย
ไม่ เพลนเนี่ยอะไรมาเพลิดเพลิด นี่ ถ้ารุ่นแต่ละลอยเฉยไปหนาว
ยัดเลยนะ ตัวเป็นขั้ว
เย่ยี่คลิปแล้วมั้ยดูบ่าน้ำได้
อ่ะตัวไปบ้านไหนนะ
มาว่าเนี่ย ลุยกันต่อครับ เดี๋ยวไปดูอีกคน โอเคครับตอนนี้มาดูทีมงานอีกคนครับ
เพลบอกเดี๋ยวดีพอแล้วเลย
โอ้ใช่ เห็นไหมตึ๊ก โอ้จาน่าไหน
โอเคไป
ว่า
โอเคไปบอกเลย
เนื้อเตยเลย โอ้บอดี้
ละกันที่ยา
บอดี้
โอเคบ้านเนี่ย
โอ้
แมนดูเลย
แมงกุจี หนอนนี้ไม่ดีแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะมีหนอนนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นหนอนอะไร มากิน หนอนนะครับ โอเคครับไปดูกันต่อครับ โอ้โห เจอแล้วครับ ตอนนี้ หน่อสวยๆครับ โอ้ร่าหนอบอเลยไปเด้อไอเนี่ยเด้อทุกคน
ดอดูเห็นนะคุณดอน
เยอะแยะครับ ตอนนี้เราข้ามมาอีกลำห้วยหนึ่งนะครับ นี่ครับโอ้ที่ไรนี่ ไปแล้วมาเต๋อ นี่นะ หน่อสวยๆ
ดอดูกันเลย
อ่ะปล่อยโมแม่ก่อนเลยหรือ ที่ ใจไหมนะ
โอ้ย ก็เลยบนให้น่าโช
บักขวดที่ว่ามันปุ๋ยเนี่ยนะชน บัดเช็คคุยนะที่
มาเสียที่แล้วตะคุดอบังที่
โปเลยหรือเปล่า
แล้วนะตะคุดอบังที่ตะคุดอบังดอดูตะคุดอบังเนี่ย ดอบังคุยอ่ะ ว่าระ
โถยโมได้มาอะไรป่ะ
นี่ เพราะว่าเขาก็จอดแต่เนี่ย เด็กคู่หรอกเนี่ย
นี่นะครับ
นี่ หรอ
เยอะแยะครับ หน่อไร่
ไล่ไล่
เอาไปต้มนะครับจิ้มน้ำพริกอร่อย ส่วนหน่อนะครับที่ อยู่ในดินนะครับ สีเหลืองก็จะ แกงนะครับหวาน อร่อยกว่าหน่อที่โผล่พ้น ดินมานะครับ
ดอดูอย่างนั้นดอดู
สุดยอด จุดนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยมี ร่องรอยนะครับผู้คนที่มาหานอนนะครับ นี่ ปลอดเลยนะเดียว
เลยเดี๋ยว
โอ้โหเยอะครับมาแล้วแต่จอยจอมือเลย
มองเตะ
เล่ที่ว่าคือขั้วบอลอะไรไปเลย เยอะ ขั้วบอลอะไรไป อีเลยบอล หน่อในดินนะครับสำหรับหน่อนี้ ก็คือบ้านดูเรียว
เนี่ยครับไรกัน
โอ้โห ดีนะครับหน่อนี้ นี่ครับสุดยอด เอาไปแกงอร่อยมาก ปวดให้ครัวบอลเลยไปอาร์ตก่อนเลย
เยี่ยมมาก มาเราต้องพูด
ไปครับ
ลูก
เยอะแยะเลยเดินบัตรที่ไรแต่บัวจอใจจอสิละ เดี๋ยวคือคู่ละโลดิแล้วรอเดี๋ยวรอดิ เดี๋ยวป่าท่อสิไอ้ บ้านอะไรแล้วนี่บ้า มอ
มอครับแล้วโอ้ปู
เย่ เราดูเลียหาไปจักอะไรมาลุทอดก็ดอกบะ
ถ้าคุณร้อยโอบะ
ไม่รู้ทอดคุณดอกบ่า เดี๋ยวเราเริ่มเปิดแล้ว
เฉลยที่ว่า
สวยๆครับ
เธอจะได้เลย
โอ้มัน เนี่ยเลือดที่เรา พวกหลานเราดูแลทอดไปลุยต่อครับ
เลยก็ปูเตะเตะไป
โอ้โห
บอล ก็จดเลยครับเลย
ทีมงานของเราวันนี้ ข้ามมาอีกลำห้วยนะครับสุดยอด
ว้าก็ปูดอด้วยพี่ เลย พี่เชื่อกันเลยกัน
มาที่เราแล้วมาปวดนี่กันหัวก็ระบาดดีละ
ตีเลยไปเราคือแพ้แท้แล้วเลย มาปวดจอยกันอีลุย
ยี่มาปวด ถ้าเราปาเจ้ย้อนปาเจ้บ่
ปาเจ้บ่
ไม่ปาเจ้เนาะ
นี่
มาเราบ่เชื่อแย่ช่วย
เอาบอสเธอขอวิลาเธอก็
เออ
โลก็ปูเลย นี่อยู่ที่ครับเลย เลยแหละนะสูเลยแหละ
เยอะก็ที่อะไร
อ่าดิเนี่ยมันมั้ง
เนี่ยมาขอ
ตีอุกลาลาเหรอ
เราก็หมดเลย
สูดดู เลยเนี่ยแปลงลูกพามาปวดดิ
นี่แหละโอ้เนาะโอ้ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
โอ้ย หน่อนี้ยังสวย หน่อนี้ยังสวยครับ มีมดดำ
เออทำไมพี่
บ่ไม่กรอด้วยเนี่ยว่าเนี่ยเจ๊ นี่ โอ้โห
เลยไม่
มีหนอนเดี๋ยวเดี๋ยวเกีย
โอเคมาว่าสู
หน่อนี้ไม่ดีครับ
งานรุ่นนะ
ดูภายนอกนี่สวยงามมากแต่ว่า
โอ้บางเลยมั้ย
มีแมงบ้องนะครับมาเจาะแล้ว
โอ้ใหญ่ใหญ่พ่อใหญ่ใหญ่พ่อ
ลุยกันต่อ
มาเปลี่ยนเนาะ
ฮะ อะไรอะไร โอ้ ตาเมียเมีย โอ้โห อะไรคือต่อปะ
ก็ทรว่าทีมเชื่อวะ
อะไร บาลา
กูต่อบูบูนี่
อะไรละ
มอไหนนี่เบ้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 เนี่ย
เบ้เบ้เบ้เลยแหละ
ยังไม่งานไหน
อ๋อ
ใจเห็ดที่อันนี้เนี่ย
นี่นะครับมีเห็ดด้วยนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ใช่เห็ดที่สามารถรับประทานได้นะ
เรื่อยๆเดี๋ยวเลย
มาได้เลยอ่ะเดี๋ยว
ฮะ มา มีเรื่อยๆนะ
เลยเลยเลย
วิละคนเลยละ
อ่ะ เวลาออกมากับกูมาตาย
เลยมั้ย
นอกกูแกนอกเรือ
อ่ะใหญ่ๆนุ เนี่ยเดี๋ยวกินนะ
โอเค
มาต่อ
เหนื่อยแล้ว
เลื่อนตะโกนแล้วนั่น ใจใหญ่นะมั้ง
เชื่อกูแล้วนะ
โอเคดิเกี่ยวกับคนละทีเกี่ยว
กูหมดรอดเต็ม
โอเคครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ นี่ครับดูคนงาน
มึงนั่นแหละพากูเหนื่อยเลย
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
มุกเข้ามุกออกอยู่ในพื้นไอ้ กองไม้พายอะ
นี่ค่ะคู่คานะ <laughs> นี่ก็ได้เยอะพอประมาณแล้วนะครับ
ถ้ามึงเด็กคนเดียวเสี่ยงมึง
นี่คนเดียวไม่หมดนะครับกิน นี่ครับ
ถ้าใครอยากกินก็แชร์มาได้นะคะตอนนี้
หลายมื้อครับขนาดนี้เอาไปต้ม
ตัวปีเท่ากับที่แล้วแต่ว่า
น่าจะประมาณโอ้โห น่าจะถึง10 กิโลอยู่นะครับอันนี้เฉพาะ ของ นี่ครับไอรากกับ
ขายครับโลละ 40 ครับ
ลุงพระคือนะครับ
โลละ 40ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งก็ออกเองดอก
ของแม่กับ ของป้าหลาก็ไม่รวมนะครับ สุดยอด สำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ